ก็คงมอบให้ถามเด็กนะ เอาแบบนี้แหละ ใช่ไหม มามาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมติดไว้ก่อนเดี๋ยวมาให้
ไม่ใช่ของฉัน
ไม่เป็นไรบอกว่าเดี๋ยวให้ตุ้ย อัดอัด นะใส่แล้ว ใส่เลยใส่เลย ไอ้อัดเดี๋ยวเอามาให้พี่สาวพี่สาว
เออปิดไว้ลูกนึง
ว่า จากจุดจับเป็นจุดแจกก็เลยให้งบมาแปดสิบหกล้านในการซื้อทั่วประเทศ นะของเมืองเนี่ยได้ร้อยสี่สิบ ผมก็จะแจกแค่เรือ กำลังทำอะไร แล้วแต่ลุยเรือซื้อก็ได้ กำนันผู้ใหญ่ เขาไปทำเขาไปทำไปอื่นเลย เอออย่าเสียเวลา เอาให้เลย ให้แล้วคอยแป๊บนึงเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
หน้ากระดานอะไร
เออ เอาเลยเอาแจกเลยไป บัตรแจกเราได้แล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมารับบัตรเลย
เอามารับบัตรจับด้วย เอาใส่ได้เออใส่ได้เลยไป เอาเลือกเลยใครเอาสีไหนกันเลือกไปเลย
ได้หน้ารถแล้ว
ใส่หน่อยใส่หน่อย หลายบาทนะ เอาเลยเอา ขอให้เห็นหน้าหน่อยจ้ะ ฮะ ไม่เคย ดูรถด้วยรถถ่ายเดี๋ยว ก็น้องว่านนะ ไปครับไปครับได้ม่วงไปครับมีบางคันเนี่ย
ร้อยหกสิบแปด นะครับในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดตรังก็ได้รับการจัดสรรหมวกกันน็อกนะครับจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยหกร้อยสิบสองใบนะครับแล้วก็ได้กระจายให้จุดตรวจในพื้นที่ทุกอำเภอนะครับทุกสถานีตำรวจเนี่ยได้ช่วยกันรณรงค์ในเรื่องของการสวมหมวกนิรภัยแล้วก็ใครที่ไม่มีหมวกเนี่ยเราก็จะเอาหมวกเนี่ยนะครับให้พี่น้องประชาชนเพื่อให้เขาได้ตระหนักถึงการขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ต้องสวมหมวกนิรภัยเพื่อความปลอดภัยของตัวเองครับ
ค่ะพอมีสถิติผ่านมาเนี่ยค่ะมีอุบัติเหตุในจังหวัดตรังเกิดขึ้นแล้วจำนวนเท่าไหร่มีผู้เสียชีวิตหรือยังคะ
ตอนนี้ยังไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นพอสมควรแล้วครับมันก็คงจะต้องช่วยกันรณรงค์แล้วก็ประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในช่วงนี้ครับการใช้รถใช้ถนนเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนได้เดินทางกันกลับภูมิลำเนาบ้างไปท่องเที่ยวยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆบ้างเพราะฉะนั้นก็ขอให้ให้ตระหนักในเรื่องของวินัยจราจรแล้วก็ความปลอดภัยของตัวเองด้วยครับ
มีสถานที่ไหนที่ต้องเฝ้าระวังอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วเราเฝ้าระวังในทุกพื้นที่นะครับโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะใช้ช่วงเวลาแห่งความสุขเนี่ยไปท่องเที่ยวยังสถานที่ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแหล่งท่องเที่ยวก็เป็นสถานที่สำคัญ นะครับและนอกจากนั้นก็สถานที่ชุมชนต่างๆ ที่จะต้องมีการสัญจรไปมาหรือการจับจ่ายใช้สอยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งมันก็โดยภาพรวมเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังครอบคลุมทั้งพื้นที่ครับ